ฟ้า-ไผ่ร้อยกอ มอบเพลง ทุ่งทานตะวัน ให้ทททลพบุรีนักร้องสาวบินหลา ฟ้าขวัญนคร ศิลปินค่ายไผ่ร้อยกอโปรดักชั่นที่มี พยัคฆ์คำพันธ์ คุมบังเหียนหลังถ่าย เอ็ม วี ซิงเกิล ทุ่งทานตะวัน ที่จอลพบุรีเสร็จ เป็นการถ่ายทำจากสถานที่จริงเข้ากับเนื้อหาเพลง ทุ่งทานตะวัน เรื่องราว ความรักของหนุ่มสาวที่ซาบซึ้งบรรยายที่ท่องเที่ยวเมืองลพบุรีอาทิทุ่งทานตะวัน เขื่อนป่าสักชนศรีพระปรางสามยอดศาลพระกาฬและสถานีรถไฟลพบุรีทีมงานได้รับความอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีจากการท่องเที่ยวแห่ง ประเทศไทย ทททสำนักงานลพบุรีล่าสุด พยัคฆ์คำพันธ์ ผู้แต่งเพลง ทุ่งทานตะวัน พร้อม ฟ้าขวัญนคร ได้มอบบทเพลงนี้ให้กับทททสำนักงานลพบุรีเพื่อนำไปใช้เพื่อการประชาสัมพันธ์แนะนำแหล่งท่องเที่ยวสวยๆตามสื่อต่างๆของจังหวัดลพบุรีให้นักท่องเที่ยวได้ท่องเที่ยวตามรอยเส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดลพบุรีได้ ฟ้าขวัญนคร เผยว่า ฟ้าดีใจมากที่ได้ร้องบทเพลง ทุ่งทานตะวัน และยิ่งดีใจที่สุดที่ได้มาถ่ายทำถึงสถานที่จริง สวยมากๆทุกที่ไปถ่ายเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวน่าอยู่มากค่ะ มีโอกาสเมื่อไหร่ฟ้าจะไปอีกค่ะ แฟนๆกดไลค์รัวๆได้เลย